พี่ได้ใจอ่างได้คุยกันบ้างจะเป็นไรไปพี่นี้เป็นคนขยัน
คุยอะไร
เฮ้ย
อีกทั้งกัน
เฮ้ย
โอ้โห
นะพี่ก็เอาใจใส่พี่ก็เอาใจใส่
ไปจับตะตุ่มเขาไงเนี่ย
โทสักกระเป๋าประคองแล้วใครอากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้องอากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้
ดีมาก
อากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้
เข้าใจกอดนะ
ลากจริงเลยว่ะ
กอดต่ำซะด้วย
เนี่ย เวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำพี่จะขอตามไปถูก
ออกไปนะ
ที่ชอบอ่ะ
พี่ไฟ
ไอ้
เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จ
ทำไมวะ
ทำไม
เดี๋ยวอาบน้ำเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
เด้อเด้อนางเด้อเอาป้า
โห
โอ้โห
คอยดูด้วย
โอ้ภูมิใจน่าดูเลย
ลูกกู
เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จพี่จะขอเช็ดตัวให้
โอ้
โอ้
ดีนะเช็ดตัว
ตกใจ
ขออย่างเดียวนะน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงใน
เออ
พ่อพี่นั้นมีของฟังพ่อแม่ได้ฟังนะ
สอนมาดี
โอ้โห
สอนไว้พ่อแม่ต้องทำนะของฟังจะเสียเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันเป็นเรื่องใหญ่
ไม่น่าโตแล้วพี่
น้องเป็นสามีต้องนอนข้างพี่เป็นสามีต้องนอนข้างขวาน้องเป็นภรรยาต้องนอนข้างซ้ายพี่จะจับพี่
โอ้โห เฮ้ย
จะจับพี่จะต้อง
โอ้โหจับให้ใจหายแวบเลย
ใจกูเสียเลย
จะอยู่ในห้องก็ไม่เป็นไร
มึงจับมือเขาสิ
ข้อสำคัญที่ตอนเข้ามุ้ง
เข้ามุ้ง
โดนางโด
ทำไม โอ้โห
โดนางโดโดนางโดโดโดนางโด
เฮ้ย โอ้โห
ตายแล้ว
อยากเห็นหน้าพ่อจัง
เฮ้ยพ่อมันสอนมาดี
ข้อสำคัญนี่ตอนเข้ามุ้งน้องจ๋าอย่านุ่งกางเกงใน กลางคืนขอร้องกัน กลางวันละให้นุ่งได้กลางคืนขอร้องกัน
ทำไม
กลางวันให้นุ่งได้อย่าว่างๆอยู่ห่างไกลหัวกี่ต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 ัวก็นุ่งเข้าไป
เออเออเออ
หากแม่ไม่ยอมไม่สบาย สมาลวงให้ปั้มที
ป้อมเลย
เฮ้ย
ระวังตัวนะ
เอาไว้ ใจถึงโอ้โห โอ้โห มาดิ
ไป
มาดิ
โอ้โห สายเลือดคุณเกศแก้วแท้ๆเลยนะครับนี่
ยังไงเนี่ยไม่ได้เลยไป
อ้าวเฮ้